สวัสดีค่ะ เรามาพบกันกับรายการมาดามมาชิมซิ เราขอเอาใจสาย healthy รักสุขภาพกันสักหน่อยค่ะ กับเมนูคุกกี้ธัญพืช คุกกี้ไร้แป้งไร้น้ำตาล อร่อยทานเพลินและมีประโยชน์มากๆค่ะ ขั้นตอนการทำก็ง่ายมากๆ เรามาเริ่มกันเลยค่ะ วัตถุดิบนี้เราจะแบ่งออกเป็นสองส่วนค่ะ ไข่ขาวเบอร์หนึ่งสามฟอง น้ำผึ้งหกสิบห้ากรัม กลิ่นวานิลาสองช้อนชา เกลือ หนึ่งส่วนแปด ช้อนชา ผสมส่วนผสมทั้งหมดนี้ให้เข้ากันค่ะ ไข่ขาวจะเป็นตัวช่วยประสานธัญพืชต่างๆให้ติดกัน ความหวานของคุกกี้นั้นเราก็จะได้จากน้ำผึ้งธรรมชาติค่ะ เกลือจะเป็นตัวช่วยเพิ่มความกลมกล่อมให้กับคุกกี้ของเราเองค่ะ สำหรับธัญพืชที่เราจะนำมาทำนะคะ เราจะต้องนำเขาไปอบก่อนค่ะ ใช้ไฟ หนึ่งร้อยสามสิบ องศา เปิดพัดลมไฟบนล่าง ใช้เวลาประมาณ สิบถึงสิบสาม นาทีค่ะ อัลมอนด์สไลด์อบ หนึ่งร้อย กรัม เม็ดมะม่วงหิมพานต์อบ หนึ่งร้อย กรัม เมล็ดทานตะวันอบ หกสิบ กรัม เมล็ดแตงโมอบ หกสิบ กรัม เมล็ดฟักทองอบ หกสิบ กรัม สตรอเบอรี่หั่นเต๋า หกสิบ กรัม แคนเบอรี่ แปดสิบ กรัม งาขาวงาดำอบ ยี่สิบ กรัม เมล็ดคีนัวอบ สิบ กรัม เมล็ดเฟกอบ สิบ กรัม ระหว่างนี้เราวอร์มเตาอบได้เลยค่ะ ใช้ไฟบนล่าง หนึ่งร้อยห้าสิบ องศา เปิดพัดลมค่ะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะ กับเมนูคุกกี้ธัญพืชไร้แป้งไร้น้ำตาล ทำกันได้แบบง่ายๆเลยใช่ไหมคะ เราสามารถทำและมอบเป็นของขวัญให้แด่คนพิเศษ หรือต่อยอดเพิ่มรายได้ได้ด้วยนะคะ เพียงหาแพ็กเกจน่ารักน่ารักก็สามารถเพิ่มมูลค่าให้กับคุกกี้ของเราได้เลยทีเดียวค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ สามารถกด subscribe ไม่พลาดคลิปดีๆของเราได้ที่ช่อง มาดามมาชิมซิ